อยู่ อือหือยังใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห ยังใหญ่เลย โอ้ยใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ฮะยังใหญ่เลยฮะเป็นโลเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมหลิวริมคลองนะครับครับวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับที่จะไปตามล่าหาปลานิลกันครับก็ เออเป็นหมายข้างทางครับ ธรรมชาติธรรมชาติทั่วๆไปครับผม ครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะฮะมีเมฆ ครึ้มๆอยู่ครับแต่ก็ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนก็ได้ตกมาทั้งคืนเลยฮะวันนี้ก็ดูจะอึมครึมอึมครึมนิดนึงฮะแต่ก็ยัง ใสๆอยู่ครับ ครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่หมายเลยนะครับแล้วก็ดูซิว่าวันนี้ภารกิจการตามล่าหาปลานิลของเราจะประสบผลสำเร็จหรือว่าจะ จุดจุดจุด เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับไปครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงหมายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการลงของกันเอ่อสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็จะได้ทำการตก แล้วก็เอ่อร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับภารกิจวันนี้ครับครับตอนนี้เราก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงเอ่อในไม้แรกกันเลยนะครับครับวันนี้เราก็เปลี่ยนระยะในการตกนะฮะใช้คัน สามจุดหก นะฮะสายเมนก็ สองจุดศูนย์ สายหน้า หนึ่งจุดห้า ตะขอก็ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมครับตกตะขอเดียวนะฮะวันนี้เราก็ตกแบบ balance แตะเช่นเดิมครับ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับ นะฮะเหยื่อเราไม่เหงานะทุกที่ไปทุกที่มีไปตลอดครับเพราะเป็นเหยื่อของเราเอง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันในไม้แรกเลยนะครับว่าจะมีความบันเทิงไหมกับภารกิจตามล่าหาปลานิลไปครับ ไปครับไปร่วมลุ้นพร้อมๆกันเลยครับไม้แรกลงนะครับ ครับเดี๋ยวไม้แรกเราก็ทำการอ่อยไปก่อนนะครับ ไปครับไปลุ้นกันในไม้ต่อไปเลยครับ ถอนนะถอนถอนอยู่ครับ โอ้ปลานิลครับปลานิลครับปลานิลใหญ่ อืม เอ้า ไปเข้าสวิงซะแล้ว มาแล้วครับปลานิลใหญ่ครับ ไม่รู้เมื่อกี้เป็นปลานิลหรือปลายี่สก นี่ฮะ บนลุ่มเลยครับ ตัวแรกนะครับมาแล้วครับตัวแรก เออตัวที่สองเลยครับตัวแรกนี่มัน ไม่ได้ขึ้นมาฮะ มันขโมยสายไปเลยครับ เอาละฮะเอาละฮะเอาละ เอาละ อยู่ครับตัวที่สอง ตัวที่สองครับ ยังไม่เห็นหน้าแล้วไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ ไม่ใช่ปลานิลครับเป็นปลานวลจันทร์ครับ อ่า ไซส์เท่าคอแขนเด็กฮะ เนี่ยเป็นปลานวลจันทร์ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่เอานะฮะปลานวลจันทร์เราจะเอา เอ่อปลานิลอย่างเดียวนะฮะปลาอย่างอื่นเราปล่อยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรฮะ ถอนครับถอนถอนถอนอยู่ครับ ปลานิลนะฮะปลานิลครับปลานิล นี่ฮะใหญ่ครับ เป็นปลานิลใหญ่ฮะ เออ นี่ครับ ไปแล้วฮะอยู่ครับ โอ้โห โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โอ้ใหญ่ฮะ เกือบหลุดครับ โอ้โหนี่ฮะโดนแต่ใหญ่ๆครับวันนี้ อยู่ โอ้หนักเลยครับตัวนี้ โอ้โห ปลานิลฮะติดท้องครับ นี่ฮะ ติดท้องมาครับ อยู่ อืมนินอีกแล้วครับ โอ้โหอ้วนอ้วนเลย นี่ฮะอ้วนอ้วนเลย อยู่ อือหือยังใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห ยังใหญ่เลย โอ้โห โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ยใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ฮะยังใหญ่เลยฮะเป็นโลเลยครับ เอาถอนครับถอนถอน อือถอนแล้วครับอยู่ครับ นี่ฮะ ไซส์สวยเลยครับวันนี้วันนี้ นี่ฮะอ้วนๆสวยๆเลยฮะตัวไซส์สวยๆเลยฮะ อยู่ครับ อันนี้อีกแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลยฮะสวยๆครับ เข้าสวิงยากอีก อ้วนๆเลยฮะ นี่ฮะ นี่ครับอ้วนๆเลยฮะ ไซส์เดียวกันเลย เอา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 อยู่ ลงปุ๊บ ฉันปั๊บ ใหญ่ครับตัวนี้ เอาเอาไม่เข้าสวิงอีก เนี่ยไซส์เท่าๆกันเลยอะ อยู่ครับอย่างนี้ อืม โอ้โหตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ฮะ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนตะเพียน ตัวนี้ใหญ่เลยต้องเอากลับฮะตะเพียนตัวนี้ ตะเพียนตัวนี้ใหญ่ฮะเดี๋ยวต้องเอากลับครับตัวนี้ขอกลับสักตัวหนึ่งครับนอกจากปลานิลเพราะว่าตะเพียนไม่ค่อยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ไปแล้วอยู่แล้วครับแต่อยู่แล้วครับ เอาดิ้นครับดิ้นดิ้น เอาสู้ด้วยเอาเอาเอาสู้เข้าไป เอายังไม่เห็นหน้าเห็นตาว่ามันปลาอะไรเนี่ย โอ้โห หนวลจันทร์ อ่าไซโลฮะ นี่ฮะ ไซโลครับ แต่ไม่เอากลับแล้วฮะเดี๋ยวเอาไว้เป็นปลารวมกันครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อสุดท้ายปล่อยไปนะครับ เตรียมเก็บของเลยครับ อยู่ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหอย่างใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่ครับ โอ้โหสุดท้ายอย่างใหญ่ครับ โอ้โหโทฟี่ โทฟี่เลยโทฟี่ โอ้โห สุดยอดครับ โทฟี่เลยครับ ตัวปิดท้าย โอ้โหโลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับตัวสุดท้ายฮะกล้องดับครับ โทฟี่เลยฮะ ตัวสุดท้ายอย่างใหญ่เลยครับโลกว่าครับโลกว่า อ่าเก็บของแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับภารกิจ เอ่อตามล่าหาปลานิลของเราก็ประสบผลสำเร็จฮะเดี๋ยวเรามาดูปลารวมสำหรับวันนี้กันนะครับ เราตามหาจนเจอครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อพอใจในวันนี้เลยครับไปครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับ นี่ฮะสำหรับปลารวมวันนี้นะครับ ก็จะมีปลานิลไซส์ยักษ์อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะครับจัดให้ดีกันครับ นี่ฮะจะมีปลานิลไซส์ยักษ์อยู่ตัวหนึ่งเลยครับ แล้วก็ เอ่อ ไซส์รองๆมา วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอ่อมานับปลากันนะครับและที่เหลือเอ่อในส่วนที่เราไม่เอากลับเราก็จะปล่อยคืนกลับไปนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดสิบสี่ตัวฮะแล้วก็ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับที่เอากลับนะครับปลานิลสิบสี่ตัวฮะตัวไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับเดี๋ยวที่เหลือในนี้ ฮะก็หลายตัวอยู่ฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยกลับคืนไปนะครับเราไม่เอากลับครับ โอเคครับ ครับนี่ฮะปลาที่เหลือนี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยกลับไปนะครับ ปล่อยกลับไปครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับภารกิจตามล่าหาปลานิลก็ประสบผลสำเร็จเป็นที่พอใจครับ แล้วก็ภารกิจหน้าเราจะไปตามหาปลาอะไรกันอีกโปรดติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ